Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย Nautilus Light จาก Nautilus Tuna เป๊ปซี่กลิ่นลาม ผลิตภัณฑ์โอวัลติน ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สูตรเข้มข้น
กลับมาสนุกกันต่อดีกว่าครับ Hollywood Game Night Thailand มาแล้ววันอาทิตย์แบบนี้เรามาสังสรรค์เรามาปาร์ตี้ด้วยกันนะครับรวบรวมคนดังจากทุกสารทิศมาแข่งขันเรื่องราวของวงการบันเทิงเพื่อคนสองคนนี้เพื่อจะชิงเงิน 100,000 บาท
ว้าวว้าวว้าว
แล้วแน่นอนมหกรรมอะไรก็ไม่มีบอลก็ไม่มีดูทุกอย่างไม่มีอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมสูสีกันมาก 26 ต่อ 28 คะแนนดูสิครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเลยครับคะแนนมันสูสีเหลือเกินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้แหละครับมันจะต้องพลิกพลิกพลิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราว่าเรารวมกันนะรวมตัวกันแล้วไปบ้านเขาดีกว่าว่ะ สงสารอ่ะ
เหมือนอยู่บ้านไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ
เกมต่อจากนี้ไปมันจะมีความผูกพันกันอยู่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยของคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ต่อไปเป็นอีกคนหนึ่งพวกนี้รู้จักกันหมดเกมนี้นะครับสนับสนุนโดยน้ำหวาน Hell's Blue Boy ครับ และเกมต่อจากนี้คือต่อตาตั้ง คะแนนตอนนี้ทีมนี้นำอยู่เพราะฉะนั้นผมจะอธิบายพวกเขาฟังตรงนี้มันจะมีกล่องแล้วก็มีหน้าของเพื่อนเราในวงการบันเทิงคนเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกันผมจะมีคำใบ้ให้ผมบอกคำใบ้ไปปุ๊บคุณก็ไปปรึกษากันเป็นทีมได้เลยบอกว่าเป็นใครเอายกมาตั้งตรงนี้ อันไหนที่เรียงผิดปุ๊บไอ้กล่องนี้เด้งเทถล่มทลายลงมาคนที่ตั้งผิดเป็นคนเก็บคนเดียวกลับมาตั้งที่เดิมให้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเรียงได้ทั้งหมด8คนในเวลาที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะครับจะได้โบนัสอีก5คะแนน นะฮะและอากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะเหลือเกินนะครับในการหาเครื่องดื่มหวานๆเย็นๆที่สุดเลยวันนี้ผมก็จะมี gift set นะครับจากน้ำหวานเข้มข้น Hell's Blue Boy มามอบให้กับหัวหน้าทีมทั้ง2ทีมเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปชงดื่มกันให้หวานชื่นรื่นรมกันไปเลย พร้อมไหม
พร้อมฮะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าข้างหลังตรงนี้ ผ้านี้จะมีเพื่อนๆของเราในวงการบันเทิงใครกันบ้างเปิดผ้า มาแล้วครับมีปันปันคุณเต๋าสมชายพี่แท่งนะครับอนันดานะครับคุณสิริพรนะฮะยาย่านะครับพี่ตูนนะครับคุณมอสคุณป๊อกปิยธิดาแล้วก็พี่ติ๊กเจษฎาพรคนเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกันได้อย่างไร
นั่นน่ะดิ
เราเริ่มกันเลยไหม
โอเค
พร้อมนะ
โซ่
เอาให้เต็มที่พร้อมแล้ว เริ่ม คนคนนี้เป็นผู้ริเริ่มโครงการ9คนละ9
พี่ตูน
ถูกต้อง
อาปูมา
กลับไปที่ครับคนต่อไป คุณตูนมีซิงเกิลเพลงคิดฮอดโดยมีคนคนนี้มาร่วม featuring ด้วย
สิริพรสิริพร
สิริพรสิริพร
สิริพรโอเค ตู้สิริพร
คุณสิริพรเป็นคนจังหวัดอุดรธานีเช่นเดียวกับคนคนนี้
ใครวะ
อุดรธานีใคร
นี่ป่ะอนันดาป่ะอนันดา อนันดาก่อนอนันดา
ติ๊กเจษฎาพรติ๊กเจษฎาพร
อย่านะอย่านะอนันดานะ
ติ๊กเจษฎาพร
เอ้ยได้
เก็บคนเดียวเก็บคนเดียวใครก่อน
ตูน ตูน
ก่อน
สิริพร
สิริพร
เอานี่ไหม
อันนี้เอาไปเก็บอันนี้เอาไปเก็บอันนี้เอาไปเก็บใครใครใครอุดรธานีใคร
เอา พี่ติ๊กพี่ติ๊กดู
พี่ติ๊กเหรอ อ้าวกลับไปพี่ตูนก่อนพี่ตูน
รู้แล้วรู้แล้ว
แท่งไหมแท่งไหม
ใครใคร
เอาพี่แท่งไหมเอาลองพี่แท่งพี่แท่ง
ไม่ใช่
ลองพี่แท่ง
ไม่ใช่
ถูกต้อง
ตูนสิริพรแท่ง
พี่แท่งรับบทเป็นพี่ชายของคนคนนี้ในซิทคอมเรื่องสามหนุ่มสามมุม
พี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋า
เสา
ถูกต้องมอสเคยศึกษาในโรงเรียนโยธินบูรณะเช่นเดียวกับคนคนนี้ใครครับ
ติ๊ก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 
อนันดา
ติ๊ก
จิงจู้
ถูกต้อง
ถูกต้องติ๊กเกิดวันที่5มิถุนายนเช่นเดียวกับคนคนนี้ใครเกิด 5มิถุนายน
แท่งแท่ง แท่งเอาไม่ใช่แท่งไปแล้ว
แข่งไปแล้ว
ใครวะป๊อกมั้งเอามาลองป๊อกมา
ดูดีป้องกันสามเหลือง
เอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
สิริพร
พี่แท่ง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 หมอ
แทงมอสมอส
ติ๊กติ๊กติ๊ก
มอสแล้วก็ติ๊ก
ใครเกิด5มิถุนายน
เอาใครดี
เอาปันปัน
ปันปันอะ
ปันปันไม่ใช่
ถูกต้อง ปันปันเคยรับรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่21และคนคนนี้ก็ได้รับรางวัลนี้ในปีเดียวกัน
มีป๊อกเด้งมาอยู่นู้นนะ
ไม่
ป๊อกป่ะป๊อกป่ะ
เฮ้ย ไม่
ป๊อก
ป๊อกไม่
เอานี่ลองดูลองดูอนันดา
ค่ะ
ขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไป
ไอ้หนูถึงไหมลูก
หมดเวลา
แต่ว่าได้ไหมเนี่ย
สุดท้ายนะฮะมันคือคุณป๊อกครับอันสุดท้ายนะฮะไม่ใช่อนันดานะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้น
แล้วไงอ่ะ
ก็จบเกมไง
ไม่ได้
แล้วยังไง
หมดเวลาพอดีเด้ง
จะแล้วไหม
อารมณ์เสีย
จะไปเอาเรื่อง
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
ตอนนี้ ทีมของคุณได้ไป6ครับคูณ2เท่ากับ12บวกของเก่า28ครับ40คะแนน
เฮ้ยแต่เราก็ได้หลายกล่องนะ
ได้หลายกล่องแล้วก็ทำได้ดีถือว่ามีความสามัคคีเป็นทีม
โอเค
พวกคุณมีสมอง อยู่ที่ทีมนี้แหละ เขาจะพิสูจน์พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมเรามาดูกันครับว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงของเรามีใครกันบ้างเปิดภาพ
ครับผม
เรามีใครบ้างครับคุณป๋อนะครับคุณนาวินต้านะครับจิ๊กนวรัตน์นะครับคุณเจนะฮะคุณเจนนี่คุณพิษณุนินกาดนี่พอลล่าด้วยนะฮะคุณปาวปาวลีนะครับจุ๋ยแล้วก็พี่กิ๊กด้วย
อุ้ยมีพี่กิ๊กด้วย ป๋า
เอาเฮ้ยคนเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกันได้อย่างไรเห็นวิธีการเล่นแล้วทำให้เร็วที่สุดนะครับเราเป็นผู้ชายด้วยเรามีความว่องไวกว่าเขา
สบายมาก
พร้อมแล้วเริ่ม คนคนนี้คือเพื่อนซีและเปิดบริษัทร่วมกับติ๊กกลิ่นสี
โอ้
โอ้ยง่ายมากพิษณุนินกัด
โห มาเลย
ถูกต้องซูโมกิ๊กเป็นพ่อสามีของคนคนนี้
เป่าเป่า
ถูกต้องเป้าแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงซึ่งมีคนคนนี้รับบทเป็นสามี
พี่ป๋อโอเคพี่เต๋าโอเค
โอเค ไม่ใช่พี่พิษณุเหรอ
เยี่ยม
ป๋อเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีเช่นเดียวกับคนคนนี้
หายแล้ว
ป๊อปปิยธิดาป๊อปปิยธิดาไม่ใช่
ฮะ ใครวะ ลองดูเว้ยเอา
ใคร
เดี๋ยวก่อนนะ กิ๊กปาวลีปั๊บพี่ป๋อ
โอ้ ไม่ใช่แล้ว
ไม่เป็นไร
เฮ้ยหน้าพี่กิ๊กออกมา
ไม่เป็นไรเปาพี่ป๋อ
พี่ จุ๋ยไม่ใช่
ไม่ใช่จุ๋ยเข้ามุมจุ๋ยเข้ามุมก่อน
ใช่คนเพชรบุรี
เอาไหมลองไหม
เอาเลยพี่เอาเลย
ลองนะลองนะ
ถูกต้อง คุณพิษณุเป็นหนึ่งในกรรมการรายการที่เด็ดลูกหนี้เช่นเดียวกับคนคนนี้ใครเป็นกรรมการอีกคน
พี่จิ๊กรัตพี่จิ๊ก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 เชื่อพี่
ถูกต้องคุณจิ๊กมีอีกชื่อเล่นหนึ่งว่าเจี๊ยบซึ่งคนคนนี้ก็มีชื่อเล่นว่าเจี๊ยบเช่นเดียวกันใครครับ
หายแล้ว พอล่าพอล่าอย่าไปเชื่อเขา
ใครอีกคนหนึ่งเร็ว
เจ
พอล่าเหรอ
เจไม่นาวิต้ากับเจ
เจี๊ยบ
ลองพอล่าไหมเดี๋ยวใช่ป่ะ
ลองดู
เจเจี๊ยบกับเจ
เจเจี๊ยบเจเจี๊ยบ
อ่ะพอล่าลองพอล่าดูลองดูลองดู
เจเจี๊ยบ
ลองดูแล้วเดี๋ยวหมดเวลา
โอ้ยพลาด
ลองดู
ไม่ใช่เก็บแล้วเก็บเก็บเก็บเร็ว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 
พี่จิ๊กเปา พี่ป๋อ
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 ป๋อพิษณุ
อ่ะพี่สนุพี่จิ๊ก
จิ๊ก
พี่จิ๊กเอาพอล่าเก็บเอาพอล่าเก็บ
เอาละเก็บใคร
จุ๋ยเปล่า
พี่เจ
เปล่า
พี่จะไม่ใช่
จุ๋ยจุ๋ยจุ๋ย
จุ๋ยเปล่า
นี่ปะ
ทำไมจุ๋ยก็เจ๊
หมดเวลา ใคร
เจนนี่
เจนนี่ครับคุณเจน
เขาเพิ่งมาเปลี่ยนไง
นี่มีชื่อเล่นว่าเจี๊ยบ
ชื่อเจี๊ยบ อู้
นะฮะเราไม่เคยรู้เลยเราเรียกแต่เจนนี่อย่างเดียวเลยนะครับทีมนี้ได้6นะครับคุณได้ 5 คูณ2 เท่ากับ10นะครับบวกก่ออีก26นะครับตามอยู่36ต่อ40เอาล่ะ
โอ้ คำเดียว
สำหรับช่วงนี้
ฮะ
หัวหน้าทีมของเราทั้ง2ทีมจะได้ gift set นะฮะจากน้ำหวานเข้มข้นเฮลส์บลูบอย
อุ้ยชอบ รับเลยไปรับเลยไปรับเลย
เชิญ ขึ้นมาทางนี้เลยครับหัวหน้าทีมเชิญนะครับคุณปูคุณกุ้งนะครับ
เร็วน้ำตาลเขาลงอยู่พอดีน้ำตาลตก
เอา gift set ออกมาเล ย อันนี้ขอมอบให้ทั้งสองท่านเลยนะครับผม gift set นะครับจากน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy นะครับมีทั้งสละครีมโซดาสับปะรดแล้วก็องุ่นนะครับเอาไปชงดื่มกันนะครับหวานชื่นรื่นรมเลยดูสิครับเหล่าซุปตาของเราตานี่ เป็นวาวแบบว่าอยากจะได้บ้างถ้าอยากได้ผมมีที่เคาน์เตอร์บาร์เตรียมไปได้เลยนะครับไปชงดื่มกันที่เคาน์เตอร์บาร์ได้เลย
ใจ
คุณผู้ชมคุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะครับโปรโมชั่นพิเศษจาก Food Panda มาให้ชมกันด้วยจะเป็นอะไรคุณไปดูกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อสักครู่เดียว
วันนี้ผมมาอยู่ที่ย่านสีลมครับมาดูกันครับว่าสงกรานต์นี้ถ้าไม่สาดน้ำแล้วจะทำอะไรดี
สงกรานต์นี้ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ
ก็คงนอนอยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านค่ะ
สวัสดีครับสงกรานต์นี้ถ้าไม่สาดน้ำแล้วจะทำอะไรดีครับ
ถ้าไม่สาดน้ำก็คงอยู่บ้านนะคะ
โอ้โหอยู่บ้านเฉยๆแบบนี้คงเบื่อแย่งั้นผมขอสาดความอร่อยจากฟู้ดแพนด้าให้เลยเพราะไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนๆฟู้ดแพนด้าก็พร้อมจะสาดความอร่อยให้ถึงที่เลยครับแต่แค่นั้นยังไม่พอเขายังมอบส่วนลดให้สูงสุดถึง 50% พร้อมจัดส่งแล้วมากกว่า 52 จังหวัดทั่วประเทศโปรนี้ใช้ได้เฉพาะกับเมนูและร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นครับสาดความอร่อยของอาหารที่หลากหลายต้องที่ Food Panda
เกมต่อตาตั้งนี่นะต้องแบบว่าขอบคุณเพื่อนในทีมมากแบบทั้งเก่งทั้งร่วมมือกันแต่ว่าต้องแบบให้เครดิตพี่ไก่เป็นพิเศษเลยนะเพราะพี่ไก่เนี่ยเก่งมากแกทายถูกแทบทุกอันเลยแม้แต่อันสุดท้ายที่ก่อนจะชนะเนี่ยแกก็ทายถูกนะว่าเป็นป๊อปปิยะธิดาทีมเราเนี่ยเก่งมากแล้วก็จะแบบเข้ารอบต่อไปแน่นอน